สบายดี เอฟ ซี มื้อนี้น้อยทีเคสิมาเฮ็ดอาหารแบบลาวๆ อาหารแบบบ้านๆ หมกหน่อไม้ ใส่ปลาใส่หมู อันนี้แม่นตำหน่อไม้ต้มใส่กับข้าวเบื่อพี่น้อง ตำให้มันมุ่นๆก่อน ตำให้มันมุ่นๆ จั่งเอาไปใส่กับเครื่องที่เราจะปรุง อันนี้แม่นขั้นตอนแรกในการทำหมกหน่อไม้หรือว่าเฮ็ดหมกหน่อไม้พี่น้อง ตำหน่อไม้ต้มหน่อไม้เลี้ยงน้องใส่กับข้าวเบื่อก่อน ตำจนมันมุ่นพี่น้อง หรือว่าบ่อยากให้มันมุ่นหลายก็ได้ อันนี้ขั้นตอนทำอิฐ ตำหน่อไม้ใส่กับข้าวเบื่อหน่อไม้ที่เราต้มสุกแล้ว สิเฮ็ดเมนูอาหารแบบบ้านๆ หมกหน่อไม้หรือว่าหมกหน่อไม้ ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ติดตามไปเบิ่งนำกันว่าสิมีหยังแหน่และสิเป็นจั่งใดออกมาเนาะ นี่ก็มีผักนางเลิศเนาะ ผักนางเลิศ ผักนางเลิศนี่หอมพี่น้อง เอาไว้ เอาไว้ห่องใบตองเนาะ ทั้ง ทั้งลุ่มใบตองแล้วจั่งเอาหน่อไม้ยองใส่ ผักนางเลิศ แล้วก็มีผักขะแยงที่ขาดบ่ได้หอมดังก้องโลก ผักขะแยงหอมดังก้องโลกพี่น้อง มีผักขะแยง อันนี้ อันนี้สมุนไพร มีแต่สมุนไพรแบบลาวๆทั้งหมดเนาะ แล้วก็มีน้ำยานางพี่น้องเนาะ น้ำยานางที่ย่องเองเนาะ น้ำยานางสิไปใส่หลายเพราะว่าหน่อไม้บ่หลาย น้ำยานางเนาะ อันนี้ก็คือปลาน้ำของปลายอนพี่น้อง ปลายอน ปลาชนิดนี้แม่นแพงเนาะ โลละแสนกีบ โลหนึ่งสองร้อยบาท โลหนึ่งสองร้อยบาท อันนี้เกือบได้ครึ่งโลเลยนี่เนาะ อันนี้ปลายอนเนาะ สิตัดเป็นตอนใส่ แล้วก็มีหมูบดเนาะ หมูบด เติมหมูบดลงไปอีก ความแซ่บของมันเนาะ แล้วก็หน่อไม้ตำใส่กับข้าวเบื่อ หน่อไม้ต้มตำใส่กับข้าวเบื่อ ถ้าบ่ตำมันบ่มุ่นเนาะ เพราะว่าน้อยบ่ได้ผัก น้อยซอยเอา บ่มุ่น แล้วก็บ่เฮ็ดมุ่นปานใด เฮ็ดตอนพอประมาณนี้เนาะ อันนี้ยังพอได้ปรุงเครื่องหยัง อันนี้กะเกียมในขั้นตอนสิปรุงเครื่องลงใส่ แล้วก็สิเตรียมหมกพี่น้อง อันนี้ขั้นตอนเตรียมเครื่องสิเฮ็ดหมกหน่อไม้ก็คือหมกหน่อไม้ นี่สิถึงขั้นตอนน้อยสิได้ปรุงเครื่องเนาะ ทำอิฐก็เอาน้ำยานางลง เอาน้ำยานางลง แล้วก็น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าลง เอาผงนัวใส่บัดนี้พี่น้อง ใส่หน่อยนัวหน่อย ใส่หลายนัวหลายเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เอาหมูบดลง หมูบดแล้วก็เอาปลาลงพี่น้อง ผักขะแยง พริกขี้หนู พริกขี้หนู แล้วก็ขลนขลนเข้ากันพี่น้อง คนเข้ากัน คนเข้ากัน อันนี้ขั้นตอนปรุงใส่เดียวเลยเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งนำกันเนาะ อันนี้ในขั้นตอนที่ปรุงเครื่อง ปรุงเครื่องเนาะ ปรุงเครื่องคนเข้ากัน อันนี้น้อยที่เคสิมาหมกให้พี่ๆน้องๆเบิ่งเนาะว่าอันนี้เตรียมตองมาแล้วตองก็ไปตากแดดเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เตรียมตองมาไว้หมกถ้าเบิ่งนำกันเนาะเสร็จจั่งใด สีหมกสีหมกเนาะก็ตักใส่แบบนี้ โอ้ย เอาใบอันนี้ลงมาห่องก่อนพี่น้อง ใบอีเลิศใบอีเลิศใบนางเลิศใบนางเลิศใบนางเลิศห่อง ก็ตักปลาใส่ ตักหน่อไม้ใส่พี่น้องเอ๋ย นี่เนาะ หมกไปนี้แล้วก็ฮุบตองเข้ามาหมกพี่น้องเนาะ นี่ห่อมาแบบนี้พี่น้องเพิ่นเอิ้นว่าหมกเนาะหมกหรือว่าห่อหน่อไม้สิเตรียมไปนึ่งเนาะ อันนี้แม่นหมกเนาะหมกออกมาหน้าตาคือจั่งซี้พี่น้อง หน่อไม้หมกหน่อไม้ยังบ่แล้วเด้อให้เบิ่งก็ว่าหมกแบบนี้ใส่ใบตองใส่ใบตองพี่น้อง หมกแล้วแหละพี่น้องเตรียมสิเอาเข้าหม้อแล้ว เตรียมเอาเข้าหม้อไปนึ่งเนาะ เตรียมเอาใส่ซึ่งไปนึ่งแล้วพี่น้องได้อยู่เจ็ดแปดหมกเนาะได้อยู่เจ็ดแปดหมกสี่เตรียมเข้าไฟแล้วพี่น้องเอาใส่หม้อไปนึ่งบัดนี้นึ่งให้มันสุกเดี๋ยวสิออกหน้าตาเป็นคือแนวใดให้ไปติดตามเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะ อันนี้ขั้นตอนหมกแล้วเรียบร้อยได้เจ็ดแปดหมกเอาเข้าซึ่งเตรียมสิไปค้างไฟเลยพี่น้องเอ้ยเนาะไปไปเอาหมกหน่อไม้หมกหน่อไม้น้อยที่เคไปนึ่งนำกันพี่น้องเอาปิดฝาไว้ก่อน เตรียมเข้าไฟแล้วเนาะมันสิออกหน้าตาคือว่ามาแบบใดเนาะสิสุกแบบใดเป็นตาแซ่บบ่ถ้าติดตามเบิ่งตอนสุดท้ายพี่น้อง
เออมีเมียบอกนะ ปีแล้วปีก็เออปีเก้าปีแล้วไงตกเริ่มเลยตัวตามเลยเก่งไปนี่ไปป้าเลยเออ
สุกแล้วพี่น้องเนาะหมกหน่อไม้หรือว่าหมกหน่อไม้สุกแล้วสุกแล้วปรุงออกมาสุกเรียบร้อยหน้าตาออกมา คือแนวนี้พี่น้องเนาะหน้าตาแบบนี้อันนี้แม่นหมกหน่อไม้เนาะหมกหน่อไม้ออกมาหน้าตาแบบนี้พี่น้องใส่ปลาย้อนน้ำของแล้วก็หมูบดเนาะ ออกมาหน้าตาคือในนี้เป็นตาแซ่บบ่เนาะ คลิปนี้น้อยขอจบไว้เท่านี้ก่อนเนาะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อเนาะ มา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 ซิมนำกันบาดนี้พี่น้องสำเร็จไปด้วยดีเนาะ สุกแล้วออกมาหน้าตาเป็นจั่งซี้ อาหารบ้านนา อาหารแบบลาวๆเฮาเนาะ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง บ๊ายบาย